เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยละกันนะครับผมใครสนใจอยากจะเติมเกมราคาถูกนะครับผมแอดได้เลยนะฮะที่ @powerpay มีแอดนำหน้าด้วยเด้อสำหรับ LINE นะครับผม ส่วนสำหรับ Facebook นะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม กดที่ลิงก์ได้เลยเด้อขั้นตอนแรกนะฮะทักไปนะครับผมขอเติมเงินหน่อยนะครับผมแล้วก็จะได้ลิงก์ Go to Shop แบบนี้มานะฮะหลังจากนั้นทำการเลือกเกมนะครับผมแล้วก็ทำการเลือกแพ็กเกจที่ท่านต้องการจะเติมนะครับแล้วก็ให้ทำการเลือกราคานะฮะเพิ่มใส่รถเข็นนะครับผมขวามือบนจะมีรูปรถเข็นอยู่ถ้าเกิดว่าในโทรศัพท์มือถือนะฮะจะอยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากกดลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผมให้กดยืนยัน การสั่งซื้อนะครับผมตรงสนับสนุนเลือกสตรีมเมอร์นะครับผมกรุณาใส่ช่องของเราด้วยนะฮะเขาจะได้รู้ว่ามาจากช่องนี้เนาะเขาจะได้อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์สุดใจดีของเรา Powerpay นั่นเองนะครับผมยืนยันคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่งสลิปนะฮะแคปสลิปให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ถ้าวันไหนคิวไม่มีเนาะก็เร็วแต่ถ้าวันไหนคิวยาวก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะไม่ต้องออกจากเกมนะครับก็เล่นรอได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะ ทักไปบอกเองนะครับผมว่ากำลังจะล็อกอินเข้าเกมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ให้ logout ออกตอนนั้นก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือ rate ราคาณปัจจุบันนะครับใครสนใจอยากจะเติมเกมเนาะก็ไปจัดกันได้นะครับผม แพ็ค 3,000 บาทนะฮะจะเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครซื้อแบบ แพ็คสูงๆ แบบเหมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะมีลดราคาก็ต้องลองไปถาม ทางเพจดูเนาะนี่ก็ฝากไปด้วยนะครับผม เน่เห็นอะไรแปลกตาไปหรือเปล่าครับผมผมไปจัดมาให้แล้วนะฮะสำหรับน้องอุ๋ยซีของเรานั่นเองนะครับผมเป็นสาวน้อยฟินิกซ์กันเลยทีเดียวนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับผมยันแปลงร่างเนี่ยถ้าเกิดว่า ไอ้ยันแปลงร่างเนี่ยผมแทบไม่เติมเลยนะเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าผมจะไปเติมช่วง กิจหนู กิจที่มันเป็นกิจลูกเต๋าอ่ะแล้วก็จะเป็น กิจธง แล้วก็จะมีกิจกลุ่มตัวทองเนี่ยประมาณ3กิจเนี่ยที่ผมเติมเนาะเติมหนักๆอะไรเงี้ย ไอ้กิจเนี่ยคือมันมีโอกาสที่จะได้ง่ายอยู่แล้วครับผม ผมก็เลยเอามาทำการแลกนะฮะ แฟชั่นแม่งเลยนะครับผมเป็น skin นะฮะนี่นะฮะซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้แค่200เท่านั้นเองนะฮะ200นี่ก็เก็บแป๊บเดียวถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ ตำลึงทองแบบดองตำลึงทองเยอะๆประมาณ 2-3 กิจก็น่าจะได้แล้วนะแค่200เนี่ยยันตรงเนี้ย200อ่ะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างออกง่ายอยู่นะฮะ เนี่ยเหมือนวิดีโอที่ผ่านมาผม มีอยู่100เท่าไหร่ 190ป่ะใช่ไหม190กว่า เนี่ยอันนี้ก็คือผมก็ไม่ได้เติมเพิ่มเลยนะได้มาเป็น214อ่ะ แล้วผมก็ซื้อไปแล้ว200เนาะก็ยังเหลืออีก14ใบเนี่ยเดี๋ยวดูแพ็คนะ แพ็ค29บาทแพ็คแบบ100กว่าบาทอะไรก็คือยังอยู่ครบนะฮะ คือไม่ได้เติมซื้อเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็คือไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยแล้วกันอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะฮะ สำหรับ ยันแปลงร่างเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีนะผมแนะนำว่าให้เก็บไว้
เงามายายักษา
แล้วเอาไปแลก
กระบี่คู่
รูปโฉมเทวภาพปิดหน้าของข้างามหรือไม่
ตั๋วแดงเนาะเอาไปแลกตั๋วแดง เพื่อที่จะรอแลกตัวทอง ใครอยากจะแลกตัวไหนก็แลกไปเลยถ้าเกิดว่าเป็นตัวทองเนี่ยเก่งทุกตัวแต่ว่ามันจะเก่งแตกต่างกันไปอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็น ม้าเฉียวเนาะก็จะ เน้น damage แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นอุยแกเล่าปี หรือว่าโขงเบ้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวลดเกรดนะฮะหรือว่าใครแบบ อยากจะเอาไปแลกเป็นทางด้านของตัวลกซุนกาเซียงอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ พวกสถานะเนาะ ไฟแล้วก็พิษนะครับผมอันนี้ก็ลองไปเลือกกันดูนะหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะเอา ให้มันโกงๆเลยแบบ damage หนักด้วยแล้วก็รอใช้ skill ทองด้วยสำหรับสายเติมนะ ก็ให้เอาไอตัว เตียวเซียนเตียวเซียนมันมีใบนะครับอันนั้นก็ค่อนข้างที่จะโกงเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมิดบ่อยไปหน่อยแค่นั้นเองสำหรับตัวละครที่ดาวน้อยๆแต่ถ้าเกิดว่าผมไปแปลงร่างเป็นเตียวเซียนเนี่ย
โจโฉ วันนี้ข้าจะล้างแค้นเงามายายักษา
แน่นอนว่า ผมตีโดนอยู่แล้วเพราะว่าเรามี
กระบี่คู่ชิงวิญญาณ
อุ๋ยซีนะครับผมเรามีอุ๋ยซีอยู่มันเพิ่ม buff แม่นยำนั่นเองนะฮะ
ใครให้พวกเจ้ามาชมข้า
ตัวนี้เลย
<laughs>
อย่างที่บอกไปนะฮะสายเติมไปรอตอนกิจธงได้อย่างกิจธงตอนเนี้ยผมดองไว้แล้ว100กว่าเหรียญ100กว่าเหรียญเนี่ยเติมไปประมาณ1,000 บาท 1,000 นิดๆนะครับผมก็คือจะได้ เศษขนนกทองมาด้วยแล้วก็จะได้เหรียญมาสะสมด้วยนะฮะมันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็คือเหรียญทองที่เราดองไว้ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่รีบอ่ะเราเก็บไปเรื่อยๆอ่ะกว่าลิปโป้จะเข้าถึงตอนนั้นผมไม่ได้เติมแบบว่าทีละพันทีละพันตลอดไงบางทีเราอาจจะแบบอยากจะแข่งกิจข้ามเซิร์ฟอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เป็นสายเติมคนหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็น ID สายเติมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วสำหรับ การที่จะแลกตัวลิปโป้ในวันข้างหน้าเนาะหรือว่าตัวทองในวันข้างหน้านี่ไม่มีปัญหาสำหรับผมอยู่ละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีเนี่ย จะไปดองเหรียญ เหรียญขุนพลเนี่ยเหรียญพลทองเนี่ยนะฮะหรือว่ากิจธงเนี่ยให้มันได้ 1,000 เหรียญเนี่ย โคตรยากเลยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณจะแลกเหรียญทองอ่ะของกิจธงอ่ะ คุณไปแลกกิจนี้ดีกว่าคุณเอาทองอ่ะ ไปแลกกิจแปลงกายภายนอกแล้วก็เก็บ แลกใบยันสีแดงแบบเนี้ย เปิดไอเนี้ย160นะฮะ160อันแลกเป็นยันแดง สะสมไปเรื่อยๆจนครบ5ใบ ยังจะคุ้มกว่านะฮะสำหรับสายฟรีนะนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สายเติมอย่างว่าแหละเนาะคนเติมมันก็จะง่ายหน่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่า มันเสียตังค์ไงสายฟรีมันไม่ต้องเสียอะไรมันแค่แบบเสียเวลานะ ใช้เวลาไปแบบเรื่อยๆมันก็จะอาจจะเก่งช้ากว่าสายเติมอยู่แล้วเพราะว่าสายเติมมันใช้ตังค์ไง เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะฮะว่าหลังจากใส่ skin แล้วมันจะตีแรงขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเอาสักด่าน200แล้วกันนะฮะ ไอพวกขนปงขนปีกไม่ต้องไปเสียใจนะเพื่อนๆขนปีกเนี่ยเดี๋ยว
จากกันสามวง
ปีกขั้น 3ขั้น 4อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมาขายในร้านปรารถนานะครับผมหรือว่า
ฝีมือย่อมพัฒนา
กิจพงเนี่ยมันก็จะมีมาขายเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เอามาขายเพราะว่ามัน ยังไม่ถึงแพทนะฮะเซิร์ฟไทยมันเพิ่งเปิดได้ประมาณ2เดือนกว่าๆ3เดือนอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอไปก่อนนะครับผมสำหรับปีก3ปีก4อะไรเงี้ยเดี๋ยวได้ใส่แน่ๆนะครับ
ใครกล้ารับศึก
อุยซีเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพให้มันเป็น7ดาวให้เร็วที่สุดนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมอัพเป็น7ดาวเนี่ยมันจะเพิ่มหลอดความโกรธ ให้กับ ฝ่ายเราเนี่ย2ตัวด้วยกันนะครับผมเหมือนเมื่อกี้คือมันเพิ่มให้ตัวเองใช่ไหม
ชะตาฟ้าอยู่ที่ข้า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราอัพเป็น7ดาวเนี่ย มันอาจจะสุ่มเพิ่มให้ตัวมันเองแล้วก็อาจจะสุ่มให้เล่าปีก็ได้หรือว่า
ส่วน
ตัวละครอื่นๆในทีมของเราก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ
ไร้เทียมทาน
เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการอัพอุยซีให้มัน7ดาวให้เร็วที่สุดนะครับผม ส่วนเล่าปีเนี่ย เศษขาดอีก 1เศษ
กราดยิงบุกต่อ
อีกแค่เศษเดียวนะ
ไม่
จะขึ้น5ดาวละ แล้วก็ ม้าเฉียวเนี่ยขาดอีกประมาณ30กว่าเศษจะขึ้น6ดาวละนะฮะ
คุ้มกันองค์หญิง
ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่
หนึ่งธนูปราบสามทัพ
ตอนนี้ผมตัดสินใจได้แล้วนะฮะว่า skill ทอง skill ที่2ผมจะเอาเป็น skill อะไรเนาะเพราะว่าตอนนี้เราใส่ skill ทองแค่ skill เดียวแล้วก็ เศษ
อัศวินพยัคฆ์ปะทะ
จิ๊กซอว์ skill ทองของเราอ่ะเรายังไม่ได้แลกมาแต่ผมแลกเป็นกล่องมาแล้วนะ ตอนแรกๆผมตัดสินใจอยู่ว่า จะเอา ไอตัวลกซุนมาตัวเดียวดีไหมเพราะว่าเรามีเล่าปีแล้วอะไรเงี้ยจะได้เอามาลด เขาเรียกว่าอะไรเกาะลดเกาะฝั่งตรงข้ามอีก20อะไรเงี้ยแต่ว่า เรามี skill ม้าอยู่แล้วไง เทพหารและเทมทานอ่ะเรามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเอา skill ลดเกรดบ้างดีกว่านะผมก็เลยตัดสินใจละเดี๋ยวเอา กาเซียงมาแล้วก็ กุยแกนะผม2ตัวเนาะก็จะได้
ใต้ล่าสามส่วน
เปิด skill กันนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ อุ๋ยซีเนี่ยพอใส่ไปแล้วถามว่ามันเก่งขึ้นไหมมันเทพขึ้นไหมก็ยืนยันคำเดิมมันใส่เพราะว่ามันสวยขึ้นแล้วก็ถามว่ามันเทพขึ้นไหมมันก็เก่งขึ้นอยู่นิดนึงเพราะว่ามันเพิ่ม พลังโจมตีกับเกราะป้องกัน 5% นะครับผมสมมติว่าพลังโจมตีมัน1ล้านเนี่ยมันก็เพิ่มไปอีก 5% นะก็ลองเอา1ล้านเนาะไป เพิ่มอีก 5% ดูสมมุติว่าสัก โจมตีสัก100อะ 100% ก็จะโจมตีเป็น 105% อ่ะสมมติว่าเราตีเข้า100ก็จะตีเข้า105อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเกราะเรามี100ก็จะเป็นเกราะ105อะไรประมาณนี้ ยิ่งพลังเราสูงมันก็เก่งขึ้นมันก็โกงขึ้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าพลังเราน้อยๆมันก็ไม่ค่อยโกงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะฮะ สำหรับ skill เนาะนี่นะฮะ หีบชิ้นส่วนตา skill สีทองอันนี้ก็คือผมแลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอา skill ไหนดีตัดสินใจอยู่นานเพราะว่าเราแลกมาตั้งแต่กิจธงรอบที่แล้วรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็คือผมดองเหรียญไว้ที่เปิดให้ดูเมื่อกี้100 กว่าเหรียญ2อันเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะฮะ ทำ damage นะครับผมถ้าผสานใส่ฝ่ายศัตรูอันนี้ก็คือที่อ่านให้ดูนั่นแหละนะครับผมก็คือมันจะทำ damage ใส่ฝ่ายศัตรูแล้วไม่สามารถลบล้างได้ ปกติเนี่ยเราจะมี skill ที่มันเป็นน้ำเต้า skill heal skill นั้นมันสามารถลบล้าง buff ได้ทุกอย่างยกเว้น skill ติดไฟของลกซุนนะคือเป็น skill นี้แล้วก็เป็นตัวของลกซุนที่ใช้ skill เนาะ ตัวของลกซุนเองที่ใช้ skill นะครับผมจะไม่สามารถลบล้างได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่ามันได้ โบนัส damage ลดลงของฝั่งตรงข้าม 20% ด้วย นะฮะ แล้วก็มี damage พิเศษเพิ่มขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าเป้าหมายฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดมากกว่า 50% นะครับผมก็จะโดน damage พิเศษอีก 80% ด้วยกันถามว่ามันแรงไหม skill ทองทุก skill แรงหมดนะฮะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะ ใช้ในทิศทางไหนใช้แบบไหนมากกว่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ตัดสินใจได้ละนะฮะ ผม จะ ไม่เอา skill นี้นะถึงแม้ว่า มันจะทำให้ตัวละครในทีมของเราเนี่ยอัพดาวได้ช้าก็ตาม ผมจะเอา skill นี้นะครับผมก็คือ ยันภูตมารคำรามนะเพื่อ ที่จะไม่ลังเลอีกต่อไปนะฮะเพราะว่าบางคนอ่ะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แลกไว้อ่ะมันจะลังเลเว้ยแบบ เฮ้ยกูเอาอันนี้ดีหรือเปล่าวะเอาอันนี้ดีหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย มันตัดสินใจไม่ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ย แลกมาแม่งเลยนะเพราะว่าถ้าเราเปิด skill ไปแล้วเนี่ยเราต้องได้หาตัวละครแล้วแหละ นะถ้าไม่งั้นเนี่ยเสียดาย skill นะครับผม อ่ะตอนนี้นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผม ถ้าเรายังไม่ได้ตัวทองนะครับผม skill มันจะไม่สามารถใช้ได้ถึงแม้ว่าเศษจิ๊กซอว์เราจะครบนะฮะ ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับผมแน่ เห็นไหม ยันพูดมารคำรามเรียบร้อยนะฮะ อันนี้เราก็กดไปเลย พลังลบเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ว่า นี่ฮะ ต้องมีท่าผสานแม่ทัพนะครับผมก็คือต้องเปิดกุยแกกับกาเซียงก่อนนั่นเองนะฮะ เราจะเอามาใส่เลยได้ไหมเดี๋ยวเราลองดูซิ ลงสู้ลงสู้ลงสู้ไม่มีนะครับผมเห็นไหม ถ้าอันไหนมันมีลงสู้เนี่ยคือ เราเปิด skill แล้วก็เปิดตัวละครครบแล้วแต่ว่านะฮะแต่ว่า อันเนี้ยคือไม่มี ไม่สามารถใช้ได้นะครับผม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ยาวๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปลองกับคนอีกสักทีแล้วกันนะ สำหรับ skin ของแม่นางอุ๋ยซีไหนๆก็แลกมาแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอแบบอัปเดตตัวละครเนาะเพราะว่าบางคนก็ถามกันมาแล้วก็สำหรับน้องชายที่ถามมานะ พี่จำได้นะฮะสำหรับสมบัติทองเนาะเดี๋ยวจะเอาตัวพี่แจ็คมารีวิวให้ไม่ต้องห่วง พี่จำได้นะพี่จำได้ สมบัติทองก็เดี๋ยวรอไปก่อนเพราะว่า เขายังทำไม่ครบอ่ะเขาตัวพี่แจ็คทำได้แค่อันเดียวอ่ะ สมบัติทองมันไม่ได้ทำอะไรยากหรอกก็คือมันจะยากตรงเก็บไข่อ่ะเนาะอันนี้สำหรับน้องชายเนาะตอบไว้ก่อนเผื่อว่าเฮ้ยพี่ลืมหรือเปล่าสมบัติทองผมอะไรเงี้ยพี่ไม่ลืมพี่ไม่ลืมนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูแน่นอนแต่ว่า เดี๋ยวรอเวลาที่มันเหมาะเจาะนะครับผมเดี๋ยวจะมาไอ้นี่ให้ดูเนาะเอาไหนดีว่าตัว V10 พลังใกล้เคียงกัน เรา 2,400 ก็ต้องตีกับ 2,400 ต้องเอาตัวแบบ ที่ใส่ชุด V10 อ่ะมันจะได้ดูแบบ สูสีคู่ขี้กันหน่อยนะ นี่ไหมวะ อันนี้ละกันน่าจะสูสีสุดละเกือบ 2,300 นะขาดอีก4 ล้าน 2,300 อันนี้จะเป็นสาย งอกกนะครับผม กำเหลง5ดาวนะ โอ้ตัวละครเขาหนักกว่าผมอ่ะเสี่ยวเกี้ยว6ดาวแล้วก็ลกซุน6ดาวด้วยนะ แต่ของเราตัวทองเยอะกว่าไงของเขาเป็นเล่นเป็นตัวแดงด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดู เย็ดเคมีเสือเพลิงด้วยว่ะเฮ้ย ตัวของผมเนี่ยถึงแม้จะทำตัวละครมาแบบโหดขนาดไหนก็ไม่สามารถสู้คนดูได้นะฮะไปแล้วครับผมอุ๋ยซีของเรา ไปหรือเปล่าไม่ติดซะด้วย ฝั่งเขาล่ะติดหรือเปล่า ติดตัวหน้าซะด้วยเป็นไงล่ะลูกพี่ติดสตันไปอีกหนึ่งตัวเล่าปีเราด้วย โอ้ยดีไม่ดีแพ้นะเนี่ยท่านผู้ชม คือตัวของผมอะทำมายังไงแม่งก็เก่งไม่เท่าคนดูเว้ย
ล่าสามส่วน
เพราะว่าตอนแรกๆที่ผมเล่นจำได้ไหมพลัง300ล้านอะคนดูประมาณแบบ 500ล้านเฮ้ยพี่ผม 500ล้านละ
เทพสามไร้เทียมทาน
พอกู500ล้านปุ๊บตอนนี้ผม800ล้านแล้วพี่ พอผมอัพ เล่าปี่ขึ้นมาเนาะจาก2ดาวนะฮะอัพขึ้นมาเป็น4ดาวตอนนี้เล่าปี่ผม6ดาวแล้วครับไอ้เหี้ยกูตามไม่เคยทันเลย
ก่อนเร่งจู่โจม
โอ้โหน้องที่แบบอยู่ในคอมเมนต์กูนี่แม่งเก่งทุกคนจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเหงาๆไม่มีอะไรทำก็ลองไปอ่านคอมเมนต์ในช่องผมดูได้นะฮะแม่งฮาจริงนะ คือตอนเนี้ยพลังผมไป ขึ้นมา 2,000 ล้านใช่ไหมน้องเขาล่อไป 3,000 ล้านแล้วคือแบบโอ้โหตามไม่เคยทันจริงๆนะฮะสำหรับน้องชายในช่องผมนะแม่งเก่งจริงๆแต่ละคนนี่แม่งกูยอม นี่นะฮะ skill ต่อไปนะฮะ skill หัวสิงโตอันนี้นะครับผม
อัศวินพยัคฆ์ปะทะ
อัศวินพยัคฆ์ปะทะนะฮะ skill นี้ก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดกาเซียงกับกุยแกนะฮะ
คนกอบกู้โลก
เนี่ย skill เนี้ยที่ผมบอกว่าลบล้างได้ทุกอย่างอะยกเว้นสถานะ ติดไฟนะครับผมติดไฟไม่สามารถลบล้างได้ เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะในทีมผมมันยังติดไฟอยู่นะ แต่ว่าต้องดูที่ turn ด้วยว่ะ
คนกอบกู้โลก
เนี่ยฮะมันต้องดูที่ turn ด้วย เพราะว่าสถานะไฟเผามันจะอยู่2 turn เราตีตัวสุดท้ายพอดีไงเมื่อกี้ อ๋อไฟมันหายพอดี
ข้าคือชะตาแห่งฟ้า
มันไม่ได้หายเพราะ buff นะเพราะว่า buff ไม่สามารถลบล้างได้แต่มันหายเพราะว่าไอตัวเตียนอุยมันออกมันเป็นตัวที่6พอดี
เหมันตะหนึ่งดาว
turn มันหมดพอดี ติด stun อีกแล้วกูม้าเฉียวด้วย
โล่ไม้เหินลม
ปลิดชีพล่าวิญญาณ พี่น้องร่วมใจ
เกมนี้เล่นไปเล่นมาจะเป็นสายแฟชั่นแล้วนะฮะสำหรับทีมของเราแฟชั่นนี่คือมี3ตัวแล้วนะฮะตอนนี้อุ๋ยซีเล่าปี่ม้าเฉียวนะฮะ
ใต้ล่าสามส่วน เทพสามไร้เทียมทาน
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ขงเบ้งนะแฟชั่นของขงเบ้งเข้าก็ไม่น่าจะรอด
มังกรเร้นจู่โจม คุ้มกันองค์หญิง
เฮ้ยฝั่งเขาไม่ติด stun เลยว่ะเราตีไปหลายทีแล้วนะ ผมบอกไปลืมบอกไปอย่างนึงนะครับผม คลิปวิดีโอ ก่อนหน้านี้นะผมปรับเป็น HD ให้แล้วนะครับผมก็คือลงวิดีโอใหม่แม่งเลยนะ
อัศวินพยัคฆ์ปะทะ
วิดีโอเก่าผมยอดวิว 2,000 กว่าแล้วนะก็คือยอดวิวเรามันประมาณ 2-3 พันอ่ะ อยู่แล้วนะครับผมทุกวันทุกวันอยู่แล้วแต่ว่า
ชีพล่าวิญญาณ
ของ อันล่าสุดเนี่ยที่ว่ามันน้อยเพราะว่าเพื่อนๆบางคนเขาดูกันไปแล้วนะครับผม
สยบใต้ล่า
คนที่ไม่ได้ดูก็เลยมาดูย้อนหลังยอดวิวมันก็เลยไม่ถึงพันนะอันนี้ก็ ไม่ต้องไปตกใจนะครับผม อันเก่ามันเป็น SD อ่ะเพราะว่าผมเปิดคอม10วันอ่ะปกติอ่ะผมเล่นเกมอ่ะผมจะเปิดคอม10วันแล้วก็พอถึงวันที่10เนี่ยผมจะปิดคอมพักเนาะพอผมลงวิดีโอคลิปไปปุ๊บเนี่ย ผมเห็นว่ามันลงเสร็จแล้วแต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูว่า มันปรับเป็น HD หรือยังผมออกเลยไงผมกากบาทปุ๊บ ชัตดาวน์เลย ตื่นมาอีกทีเอ้า
ตรวจสอบกู้โลก
มีน้องทักมาบอกพี่ทำไม ภาพไม่ชัดอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ล้อมันอยู่แบบประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะมันบอกว่ากำลังประมวลผล
ตรวจสอบกู้โลก
HD ก็ยังไม่ชัดอยู่ดีก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดี ผมก็เลยตัดสินใจปิด วิดีโอนั้นซะก็เลยลงคลิปวิดีโอใหม่นะครับผม ยังไงถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าว่างๆก็ไปปั่นวิววิดีโอให้หน่อยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงพันวิวมันก็ขัดหูขัดตานะครับผม
ปลิดชีพล่าวิญญาณ
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้กันนะ รอดูพรุ่งนี้ว่าตัวทองมันจะมาหรือยังหรือว่ามันจะเป็นจิตหนูนะครับผม รอบนี้ ยันแปลงร่างมาวันสุดท้ายแล้วนะฮะ เที่ยงคืนคืนนี้ก็ยันแปลงร่างหมดเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูถ้าเกิดว่าคืนนี้นะหลังเที่ยงคืนนะ
เทพไร้เทียมทาน
ขงเบ้งเข้านะฮะเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าถ้าขงเบ้งเข้านะฮะ ผมจะอัพขงเบ้งให้เป็น 4-5 ดาวเลยฮะผมสัญญา
มังกรเร้นจู่โจม
ถ้าเกิดว่ามันเข้านะ สัก4ดาวสัก4ดาว5ดาวไม่น่าถึงเพราะว่า มันได้ประมาณ300เศษผมพยายามจะเอาให้ติดอันดับที่ 1ถ้ามันเข้านะ
ดวงดาวงามตา
ไม่รู้ว่ามันจะเอามาหรือยังรอนานเหลือเกินขงเบ้ง คือถ้าเกิดว่าขงเบ้งมันเอาเศษเข้าตู้เมื่อไหร่อ่ะ
อัศวินพยัคฆ์ปะทะ
ให้เตรียมเงินไว้เลยนะฮะเพราะว่ากวนอูมันจะมาแล้วนะครับผมสังเกตดูอ่ะตอนแรกๆที่มันเอาอุ๋ยซีเข้าอ่ะอุ๋ยซีเข้าแป๊บนึง แล้วมันจะเอาอุ๋ยซีเข้าอีกรอบนึงก็คืออุ๋ยซีมา2รอบใช่ไหมเอาอุ๋ยซีมา2รอบปุ๊บมันเอาขงเบ้งมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเอาเศษขงเบ้งเข้าตู้เมื่อไหร่นะฮะ ให้รู้ไว้เลยว่าลิปโป้กำลังจะมาแล้วนะครับผม
คุ้มกันองค์หญิง
ลิปโป้โจโฉกวนอูนะแล้วก็ จิวยี่เนาะจิวยี่
เอมันตัดหนึ่งดาบ
ของสายง้อกกนะครับผม ตัวโหดๆทั้งนั้นอะตัวใหม่อะ
เทพหามไร้เทียมทาน
โอ้กินกันไม่ลงว่ะตีกันโคตรนานเลยฮะกี่ turn แล้ววะเนี่ย7 turn แล้วท่านผู้ชม
มังกรเร้นจู่โจม ปลิดชีพล่าวิญญาณ
อุ้ยทำไมฝั่งเขาแม่งสถานะแม่งติดดีจังวะดูดิลดเกรดก็ติด สตันก็ติดของเราแม่งไม่ติดอะไรเลยวะ อ้าวติดสตันไปอีก2ตัวเอ้า สตันอีกหรือเปล่านั่นไง ลูกเฮ้ very good
คนกอบกู้โลก
อีกประมาณ 2-3 วันเลเวลผมน่าจะเลเวล100พอดีถ้าเลเวล100แล้วเดี๋ยวจะเอา
คนกอบกู้โลก
จิ้งจอกใส่ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวอัพจิ้งจอกให้มันเป็นสัก5ดาว6ดาวแล้วเอาใส่แก้ขัดไปก่อน รอเสือเพลิงนะเพราะว่าเสือเพลิงไม่ได้เติมนะครับผม
สร้างชื่อ
เสือเพลิงก็คือมีอยู่แค่
อัศวินพยัคฆ์ปะทะ
55เศษนะ ต้องหาเพิ่ม
ชะตาฟ้าอยู่ที่ข้า
ลดเกรดสักทีเถอะ ไม่ลดด้วยเป็นไงล่ะ
นับวันรอ
เดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตนะสถานะไฟเผามันจะเกิดจากอะไรนะฮะก็คือถ้าตัวละครของเราออกไปตีเนี่ยเห็นไหมมันจะเผาเดี๋ยวดูเตียนอุยออกไปตีนะมันจะลดเลือดฮะเนี่ย คือมันจะเป็น
มันตัดหนึ่งดาบ
ติดสถานะถ้าเกิดว่าติดสถานะเนี่ยคือถ้าเกิดว่าตัวละครของเราออกไปโจมตีอ่ะมันถึงจะลดเลือด แต่ถ้าตัวละครของเราไม่ออกไปโจมตีเนี่ยแต่ว่ามันเป็น turn ของเราก็ลดเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นแบบโดน stun ไว้อะไรเงี้ยอันนั้นก็ลดเหมือนกันนะ ชิบหายละโขงเบ้งเราตาย เฮ้ย ไหววะเนี่ย โอ้โห ขนาดเฮ้ยรอบนี้เราซวยจริงๆนะผู้ชมคือสถานะแม่งไม่ติดอะไรเลยอ่ะคือสตันอะไรก็ไม่ติดเลยฮะ ลดเกรดยังไม่ติดอ่ะแต่ว่าชนะได้อยู่โอเคถือว่าโอเคนะ
ปลิดชีพล่าวิญญาณ
10 turn ครับผมโอ้โหโคตรนาน ตีกันอย่างนานอ่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ แฟชั่นของแม่นางอุ๋ยซีนะครับผมก็น่ารักฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะจัดก็จัดไปเลยนะฮะจิตแปลงกายภายนอกนะครับผม
เงามายายักษา
ผมแนะนำสำหรับคนที่เติมเท่านั้นนะถ
กระบี่
นกก้ลไกจะพาข้าบินไปสู่ท้องฟ้าคราม
าเกิดว่าเป็นสายฟรีเนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บเป็นตั๋วแดงนะครับผมให้ครบ5ใบยังไงก็ยืนยันว่าให้เก็บเป็นตั๋วแดงให้ครบ5ใบแล้วเอาไปแลกเป็น ใบแปลงร่างทองเท่านั้นนะครับผมไม่ควรที่จะเอามาแลก เป็นแฟชั่นแบบนี้ถ้าแฟชั่นเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เติมเงินมากกว่าเพราะว่าอนาคตข้างหน้า ถ้าเกิดว่าตัวละครของเรามัน ไม่เก่งมันไม่แรงอ่ะนึกออกไหมมันจะผ่านด่านได้ยากแล้วยิ่งหลังๆนะฮะอันนี้ผมเตือนไว้เลยนะคนที่แบบว่ากำลังแบบหลงไหลในแฟชั่นอยู่สำหรับสายฟรีนะหลงไหลในแฟชั่นอยู่นะผมบอกเลยว่าหลังๆมาคุณจะไม่ทันละเพราะว่าตอนนี้กิจมันมาหลายอย่างตอนแรกๆอ่ะกิจมันมีแค่กิจตัวทองก็คือที่เราจะสุ่มกันหลักๆเลยก็คือกิจตัวทองใช่ไหมแค่อย่างเดียวอย่างอื่นเนี่ยแทบจะไม่ได้สุ่มกันเลย แต่ทุกวันนี้นะฮะทุกวันนี้เพื่อนๆ ไอ้พลังกายก็แพงขึ้นนะครับผม แล้วกิจหลายๆอย่างคือมันต้องใช้ตำลึงทองเยอะมากอย่างเช่นนะอันนี้คือยกตัวอย่างเลยนะ แค่2อย่างคุณก็หาไม่ทันแล้วอย่างเช่น กิจตัวทองใช้ 12,000 ตำลึงแล้วอันที่2กิจหนูก็ใช้อีก 12,000 ตำลึง แล้วกิจที่วนมาอีกก็คือ กิจธง เราต้องใช้ตำลึงอีก 5,500 หรือว่า10,000 หรือว่า 11,000 ผมก็จำไม่ค่อยได้ ที่ว่ามันซื้อ ธงได้50เหรียญอะ นั่นแหละ คือเราต้องซื้อตรงนั้นด้วยเนี่ย3กิจเนี่ยก็เก็บแทบจะไม่ทันแล้วนะ แล้วคุณอย่าลืมไอ้กิจที่ว่าเป็นกิจน่องแกะ กิจน่องแกะอันนั้นน่ะก็คือต้อง บางอีเวนต์มันควรที่จะต้องดองไว้ไงอย่างเช่นไอ้เสือเพลิงอ่ะที่ผ่านมา ก็เสียอีก ก็เสียตำลึงอีกอ่ะนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะหาไม่ทันนะครับผม ยังไงก็ช่างให้ ทำตัวละครให้มันเก่งๆไว้ก่อน จะได้ตะลุยด่านได้ง่ายๆนะฮะจะได้หาตำลึงได้ง่ายนะครับผมนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะอันนี้ก็คือแนะนำเฉยๆนะครับผม อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay นะครับผมอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะจ๊ะ คลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดไปก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมอันนี้ก็อัดให้จุใจกันเลยนะอธิบายหลายเรื่องอธิบายยาวๆกันเลยนะครับผม เกือบครึ่งชั่วโมงกันเลยนะครับผมเพราะว่าแก้ตัวไว้ด้วยแหละเพราะว่าเมื่อวานมัน เกิดข้อผิดพลาดวันนี้ก็เลย อัดวิดีโอยาวๆนะทำคลิปยาวๆให้ได้ดูแบบจุใจกันไปเลยนะครับผมอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม